กระป๋องนี้ไม่พอแล้วค่ะ
ต้องใส่รถเข็น
ต้องใช้รถเข็นค่ะมาที่นี่ค่ะ
มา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 ชิมน้ำพริกเนาะ
ไหนไหน
ไปชิมน้ำพริกกับอะไรนะ
ลอง
น้ำ
เอาช้อน
พริกปลาสลิด
ปลาสลิดมี
ปลาสลิดมี
อันนี้คืออะไรน้ำพริกอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เผา
เผา
เผา
มันกุ้งค่ะ
มันกุ้ง
ปลามันกุ้งปลาร้าก็มี
ใช่ค่ะ ปลาสลิด
โอ้โหเราจะซื้อไปให้กินอันนี้แหละ
ปลาร้า
เราจะซื้อไปฝาก
อืม
หนูลองกินปลาร้า
อร่อยมาก
ทูน่าอันนี้ทูน่า
ดูหน้า
พี่ลองเอาตัวไหน
ดูหน้านะ
ที่นี่ก็มีแบบว่า
ไอ้ นี่ดีกว่าเหมยหยิบเผาอินทรีมาเผาอินทรี
ที่ ที่ชิมน้ำพริกแล้วก็ มีข้าวให้ชิมด้วย
เอา
ชอบตรงเนี้ย
ที่แบบว่า
เผาอินทรีอร่อย
หุงข้าวเอาไว้ให้กินกับน้ำพริก
signature เลยพี่อยาก
มีข้าวพร้อมเลยฮะ
มีข้าวพร้อมเลย
เอาถูกได้ค่ะ อันนี้มันเป็นปลาสลิด
บ้านช่องไม่ต้องกลับแล้วเนาะ
อันนี้มันพริกปลาสลิด
อืม
เราว่าของฝากเรานี่จะซื้อน้ำพริกนี่แหละ
มะขามอันนี้ มะขาม
พี่อาน้องว่าเอาชามมาเลย
เผาอินทรีอร่อยเผาปลาทูหอมอ่ะ
เร็วอย่าหม้อเลยไหม
เอาหม้อเลยไหมยกหม้อเลยไหม
หม้อเลยไหม
ปลาสลิด
คือมาที่เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วอิ่มเลย
ซื้อเลยนะคะอร่อยจริงใช่
อร่อยจริงๆ
อร่อย
ค่ะ
อุ้ยน้องชอบมากอันนี้แห้งๆเนี่ย
จริง
เหรอ
แห้งๆมีเยอะ
แห้งๆหนูเอาข้าวมาใส่นี่ดิ
แห้งๆอันไหนขายดีสุด กุ้งเสียบ
ขายได้ทุกอย่างเลย
กุ้งเสียบดีกว่า ไอ้เหมยกุ้งเสียบ
โห
แบบนึงแบบ อันนี้กุ้งเสียบค่ะ พี่ชิมอันไหน
โอ้ my god
ใช่อันนี้ อันนี้
อันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่อันนี้
เดี๋ยวนี้ให้หนูตักให้
ดีมากเลยอันเนี้ย
อันเนี้ยกุ้งเสียบนี่แหละ
อันนี้ก็อร่อยนะ
เขา
ใช่
อันนี้เผามันกุ้ง
ชอบกุ้งเสียบ
เอาเก้าอี้มานั่งกินข้าวกันเลยดีกว่าไหมพูดถึง
เอากุ้งเสียบ
อืม
อร่อยนะ
เป็นไงกุ้งเสียบ
เอากุ้งเสียบแล้วเอากุ้งเสียบแล้วก็เอาอันเมื่อกี้ค่ะ
อืม
ปลาสลิด
ปลาสลิด
กุ้งแบบสาม
ไม่ใช่อันอย่างนี้ค่ะ
น้ำปลาหวานหนูลองชิม
ใช่สิ
เราว่าอันเนี้ย
เอามะม่วงจิ้มน้ำปลาหวาน
เอาไปเป็นของฝากได้
อุ้ย
อันนี้กุ้งเสียบค่ะพี่ชิมไหมคะเดี๋ยวหนูตัก
อันนี้กุ้งเสียบค่ะ แล้วก็เอาที่กุ้งเสียบเสร็จแล้วหนูเอาไอ้ที่ใส่น้ำ
โอ้ my god
ข้าวหมูค่ะพี่
ใส่น้ำอะไรนะขนมปัง
กันใหญ่
ข้าวหมูสับ
กินกันใหญ่ มันกินเหมือนมีความสุขนะ เหมือนมีความสุขอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็ เอาที่ใส่ขนมปังนะ
อร่อยจริงไม่ได้โกหกอร่อยมาก
ไม่ได้โม้เลยอร่อยมากจริงๆเหงื่อแตกไปหมดแล้ว
ใช่
โอ้พี่ยามองมาตั้งนานแล้วไม่
อร่อย
ลืมสวยแล้วอ่ะลืมสวยแล้วอ่ะ
ได้มา
ไม่สนใจแล้วกินละ
ไม่สวยลืมสวยแล้วอ่ะ
ดูตลอดแต่ไม่ได้มา